ที่นี่สถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่มอค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ได้เวลากลับมาพบกันนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะ ซึ่งรายการของเราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกเช้าของวันจันทร์ถึงเช้าของวันศุกร์ค่ะ ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกานะคะ ทางสถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ กับหน้าที่ของดิฉันพรพิมลนะคะ ที่จะดูแลคุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็นอกจากจะติดตามรับฟังได้นะคะ ทางคลื่นวิทยุของเราแล้วนะคะ ยังสามารถติดตามรับฟังได้ทางวิทยุออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส ยู หนึ่งศูนย์เจ็ดสองห้า ดอท เน็ต และรับชมได้นะคะ ทางเพจ Facebook ของสถานีวิทยุมอปัตตานีค่ะ วันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ก็มีหลากหลายข่าวสารที่น่าสนใจนะคะ จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ที่หยิบมาฝากกันนะคะ ช่วงนี้เราเข้าสู่ช่วงรอบรั้วมอกันเลยค่ะ
ช่วง รอบรั้ว มอ
เข้าสู่ช่วงรอบรั้วมอค่ะ สำหรับรอบรั้วมอข่าวสารแรกในวันนี้ค่ะ เป็นข่าวมอเข้าเฝ้า ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาภูมิศาสตร์ แด่กรมสมเด็จพระเทพค่ะ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สนิทอักษรแก้ว นายกสภามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยค่ะ ก็เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาภูมิศาสตร์ แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วังสระปทุม ด้วยทรงมีพระวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในการส่งเสริมสนับสนุนวิทยาการสาขาภูมิศาสตร์ ซึ่งก็มีบทบาทต่อการพัฒนาทรัพยากรบุคคล ทรัพยากรสิ่งแวดล้อม และสามารถนำมาปรับใช้เพื่อการพัฒนาประเทศอย่างต่อเนื่องนะคะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงตระหนักถึงความสำคัญในด้านภูมิสังคมภูมิสารสนเทศและทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญของสาขาภูมิศาสตร์ทรงมีพระราชประสงค์ให้ประชาชนมีความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและความหลากหลายทางด้านสังคมและวัฒนธรรมนะโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับชนกลุ่มน้อยทั้งในและต่างประเทศค่ะอีกทั้งยังสนพระทัยทางด้านการสำรวจข้อมูลระยะไกลเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการจัดการด้านผลผลิตทางการเกษตรการจัดการป่าไม้แหล่งน้ำการสำรวจทางธรณีวิทยาการใช้ประโยชน์ที่ดินและการวางผังเมืองนะคะทรงมีพระราชดำริในการจัดตั้งโครงการเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของราษฎรในพื้นที่ที่มีความต่างในด้านภูมิศาสตร์และภูมิสังคมอาทิโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนโครงการพัฒนาเด็กชาวเขาในโครงการแม่ฟ้าหลวงโครงการพัฒนาการเกษตรและโภชนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตโครงการภูฟ้าโครงการระบบฐานข้อมูลสารสนเทศภูมิศาสตร์และความหลากหลายทางชีวภาพโครงการฟื้นฟูป่าชายเลนยะริงและโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในจังหวัดต่างๆสภามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงได้มีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาวิชาภูมิศาสตร์เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจที่ยังผลให้เกิดคุณประโยชน์อย่างยิ่งนะต่อประเทศชาติแล้วก็ประชาชนชาวไทยค่ะเรามาต่อกันด้วยข่าวสารเสวนาทิศทางอิสลามศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาไทยระดมแนวคิดกำหนดทิศทางใหม่ของอิสลามศึกษาในยุคสมัยใหม่ค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะคะคณะวิทยาการอิสลามมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีจัดการประชุมเสวนาวิชาการในหัวข้อทิศทางอิสลามศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาไทยนะคะโดยได้รับความร่วมมือจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะหรืออวรวมทั้งสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำที่เปิดสอนหลักสูตรด้านอิสลามศึกษาอาทิคณะวิทยาการอิสลามมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีมหาวิทยาลัยเกริกมหาวิทยาลัยฟาตอนีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์แนวทางและความท้าทายการจัดการศึกษาอิสลามในบริบทของสังคมร่วมสมัยโดยมีแพทย์หญิงเพชรดาวโตมีนาที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานในพิธีเปิดการเสวนาและการบรรยายในหัวข้อความคาดหวังของกระทรวงอวต่อทิศทางการจัดการศึกษาและวิจัยด้านอิสลามศึกษาในประเทศไทยค่ะทั้งนี้นะคะกล่าวรายงานโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มูฮัมหมัดอาฟิฟี อันซอลีฮี รองคณบดีฝ่ายวิจัย คณะวิทยาการอิสลาม และก็ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตวิทยาการอิสลาม พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมนทิราลีลาเกรียงศักดิ์รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการวิทยาเขตปัตตานี ผู้แทนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี กล่าวสรุปการเสวนาค่ะ ซึ่งช่วงของการเสวนานะคะ ก็แบ่งออกเป็นสองช่วงหลักๆดังนี้นะคะ ช่วงที่หนึ่งค่ะเป็นการนำเสนอแนวทางการจัดการศึกษาและวิจัยอิสลามศึกษาจากผู้ทรงคุณวุฒิสี่สถาบันนะคะ ซึ่งประกอบด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมูฮัมหมัดรอฟลี แวฮามะ คณบดีคณะวิทยาการอิสลาม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ศาสตราจารย์ดรจรัญมะลูลิม รองอธิการบดีฝ่ายการต่างประเทศ มหาวิทยาลัยเกริก รองศาสตราจารย์ดรมูฮัมหมัดสกรี มันยูนุ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยฟาตอนี รองศาสตราจารย์ดรอานิส พัฒนปรีชาวงศ์ ผู้อำนวยการสถาบันอิสลามและอาหรับศึกษา มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ สำหรับประเด็นหลักของการนำเสนอก็ได้แก่สถานการณ์ปัจจุบันของการศึกษาอิสลาม ความท้าทายในการรักษาอัตลักษณ์ทางศาสนา การพัฒนาหลักสูตรที่สอดรับกับสังคมสมัยใหม่ และโอกาสของการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทั้งในประเทศและระดับนานาชาติค่ะ ช่วงที่สองนะคะก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เปิดเวทีถามตอบ และก็ระดมแนวคิดจากผู้เข้าร่วมเสวนาทั้งจากภาควิชาการและภาคปฏิบัติเพื่อสรุปข้อเสนอแนะแนวทางการพัฒนาอิสลามศึกษาในอนาคต แพทย์หญิงเพชรดาวโตมีนาที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวค่ะท่านกล่าวว่ากระทรวงอวให้ความสำคัญกับการพัฒนาอิสลามศึกษาในระดับอุดมศึกษาในฐานะกลไกสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างศาสนาการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรมและเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนในยุคแห่งการ
เด่นคณะ ศึกษาศาสตร์ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ บอกได้เลยค่ะว่าทั้งอาจารย์ทั้งนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ของเรานะคะ ก็ได้กวาดรางวัลฟาดกันทุกงานค่ะแบบฉ่ำ
แบบโซะ
แบบโซะกันเลยทีเดียว
เปลี่ยนแปลงโดยกระทรวง
เออ
ค่ะ
มุ่งสนับสนุนการบูรณาการองค์ความรู้ทางศาสนากับศาสตร์สมัยใหม่เช่นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเศรษฐกิจและสังคมเพื่อผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพและก็ตอบโจทย์อนาคตของประเทศด้วยนะคะทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมนทิราลีลาเกรียงศักดิ์รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการวิทยาเขตปัตตานีผู้แทนมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีก็ได้กล่าวสรุปว่าเวทีในครั้งนี้ไม่เป็นเพียงโอกาสในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างสถาบันเท่านั้นแต่ว่ายังคงมีความหมายในเชิงยุทธศาสตร์เพื่อขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนอิสลามศึกษาในระดับอุดมศึกษาไทยให้เกิดเอกภาพและประสิทธิภาพสูงสุดทั้งในด้านงบประมาณการบริหารจัดการและวิชาการค่ะเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงต่อผู้เรียนและสังคมโดยรวมนะคะสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของสถาบันอุดมศึกษาไทยในการร่วมกันกำหนดอนาคตของอิสลามศึกษาให้เท่าทันกับยุคสมัยเป็นพลังสร้างสรรค์และยั่งยืนในสังคมพหุวัฒนธรรมจะนำไปสู่การกำหนดทิศทางที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมและร่วมกันขับเคลื่อนการจัดการศึกษาอิสลามให้มีคุณภาพทันสมัยและตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างแท้จริงค่ะผ่านกันไปนะคะสองข่าวสารนะจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ช่วงนี้นะคะเราก็จะมีค่ะส่วนหนึ่งของรายการ
อดใจไม่ไหวกันแล้วใช่ไหมล่ะคะถ้า
EDU News Live Happy Summer โดยคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะ ที่จะมานำเสนอค่ะนะข่าวสารดีๆค่ะนะคะ แล้วก็เป็นข่าวสารที่น่ายินดีค่ะนะที่ทั้งในส่วนของคณาจารย์เจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็นักศึกษาค่ะของคณะศึกษาศาสตร์นะคะ ได้รับรางวัลต่างๆนะคะ ซึ่งก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะที่หยิบมาฝากกันนะคะ ในช่วงของรายการ EDU News Live Happy Summer ค่ะช่วงนี้เราก็จะให้ไปรับชมค่ะรายการ EDU News Live Happy Summer กันค่ะ
ค่ะสำหรับรางวัลคนเก่งคณะศึกษาศาสตร์ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ บอกได้เลยค่ะว่าทั้งอาจารย์ทั้งนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ของเรานะคะ ก็ได้กวาดรางวัลฟาดกันทุกงานค่ะ แบบฉ่ำ
แบบโซะเอออ่ะ
แบบโซะกันเลยทีเดียวค่ะ อดใจไม่ไหวกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วค่ะถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเคาะจงเคาะใจมาได้เลยค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันที่รางวัลแรกกันเลยค่ะพี่มด
อืม ไปค่ะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์โซเฟียมะลี ที่ได้รับการประเมินการเข้าสู่สมรรถนะอาจารย์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ พี เอส ยู ที พี เอส เอฟ ระดับวิชาชาญ Professional Teacher ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับรองศาสตราจารย์ ดรชวลิตเกิดทิพย์ ในโอกาสได้รับอนุมัติแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองศาสตราจารย์ โดยสภามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะ ถัดไปนะคะ ขอแสดงความยินดีกับรองศาสตราจารย์ ดรยูซุฟบุญสุข ในบทความวิจัยเรื่อง Implementing Internet-Based Practication in English Classroom Instruction Practice in Southern Thai Higher Education เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Pedagogist and International Journal ภายใต้สำนักพิมพ์ Routledge ค่ะและถัดไปนะคะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับรองศาสตราจารย์ ดรยูซุฟบุญสุข ในบทความวิจัยเรื่อง When English is no longer singular Asian Student Journey to English Plurality in Thai Higher Education เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Language Culture and Curriculum วารสารฐาน ไอ เอส ไอ สำนักพิมพ์ Routledge ค่ะ Amazing จริงๆนะคะ อาจารย์ยูซุฟของเรานี่คือกวาดรางวัลไปเลยค่ะ พี่นุรินทร์สองรางวัลช่ำๆ
สองรางวัลกันเลยค่ะ
อ่า
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ใช่แล้วละค่ะ นอกจากเรื่องราวอันน่ายินดีของคณาจารย์แล้วนะคะ ยังมีเรื่องราวอันน่ายินดีของนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์อีกด้วยค่ะ บอกเลยนะคะว่าไม่มีใครยอมใครเลย ทั้งอาจารย์ทั้งนักศึกษานะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เคาะใจมารัวๆเลยค่ะพี่จ๋า มามาเรามาดูรางวัลแรกกันค่ะ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับสโมสรนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ ในวาระประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ที่ได้รับรางวัลกิจกรรมดีเด่นวิทยาเขตปัตตานี จากโครงการค่ายแบ่งปันรอยยิ้มครั้งที่ สิบ ตอน อี ดี ยู Story บ้านพักดีประทับจิตสู่สู่เรื่องราวประทับใจ ในงานเวทีคุณภาพกิจกรรมนักศึกษา เมื่อในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ศูนย์ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองศิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะ
โอ้โห เห็นผลงานของพี่ๆ คณะศึกษาศาสตร์แล้วต้องพูดว่า เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆเออเลิศเนาะเยี่ยมกันทุกคนเลยค่ะ จัดเต็มทั้งวิชาการทั้งกิจกรรมกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เราจะพลาดไม่ได้เลยก็คือต้องขอขอบคุณคณะศึกษาศาสตร์นะคะ ที่เปิดพื้นที่ผ่านเวทีอันมีค่าสำหรับการแสดงศักยภาพให้กับนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะ และถัดไปนะคะ ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาที่ได้รับรางที่ขออภัยค่ะ ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ เข้าร่วมโครงการ World Class สังเกตการสอนณต่างแดน ได้แก่นายซูฟิยันยะโกะ นักศึกษาสาขาวิชาสังคมศึกษาชั้นปีที่ สาม และนายอัศรียีอาแว นักศึกษาสาขาภาษาอังกฤษชั้นปีที่ สอง ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ณ Department of English Education College of Education Jeonju University และ Jeonju University High School สาธารณรัฐเกาหลีค่ะ
อืม 안녕하세요 อ่า
อ่า speak Korea เลยใช่ไหมคะ
speak Korea เลย เพราะว่าดูซีรีส์มาตั้งแต่เด็กๆเออเห็นใน story เพื่อนๆด้วยวันนั้นที่ได้ไป
ใช่แล้วล่ะค่ะ
สนุกมากเออ
แต่ว่าเรา
เราตัดพ้อนิดนึง เพราะว่าเราไม่มีโอกาส
อ่า ใช่ค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> เออถ้านัก เพราะว่าเราจะเก็บเหรียญไปนะคะ
อ่าค่ะ
พี่นุรินเดี๋ยวเจอกันค่ะ อ่ะ
พี่มุดพี่รินว่าเราเลิกตัดพ้อ แล้วเราไปอีกประเทศหนึ่งกันดีกว่าค่ะ
เอออ่ะ ไปค่ะ ขอแสดงความยินดีกับนางสาวอนิสอายุวาลอฮะ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ นางสาวกวิศราบุญผลึก สาขาวิชาภาษาอังกฤษชั้นปีที่สอง ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ เข้าร่วมโครงการ World Class สังเกตการสอนณต่างแดน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ขอไปค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ Foreign Language School กวางซี Normal University สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ
พี่พุทธคะอย่างภาษาจีนนี่พอได้ไหมคะ
ไม่อยากจะโมนะคะ ดิฉันเนี่ยจบศิลป์จีนมานะคะ
อ่าโอ้โห
เบญจมะนี่เอง ว้า
งั้นขอสักประโยคนึงได้ไหมคะ
อ่าได้ได้เดี๋ยวจะแนะนำตัวนะและไม่แนะนำตัวตาเจฮา
อ่ะ อ่า
我叫李婷婷我的父是泰国人เออ你很好吗
อืม เออ อ่า
เออมีอะไรอีกล่ะอ่ะที่เรียนมาอืมติ่มซำหม่าล่าอันนี้คุณคุณไหม
อ่า คุณชอบกิน
เออพอได้ไหม
พอได้ค่ะพอได้แล้วนะคะ
เออ เออเออ
เราอยู่กันที่จีนนานแล้วนะคะ
อ่า
งั้นเรา move ไปอีกประเทศหนึ่งกันต่อค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ ถัดมานะคะ ขอแสดงความยินดีกับนางสาวอารอมะ เอาขออภัยค่ะ นางสาวอารอฟะอัลอุมรี สาขาวิชาคณิตศาสตร์ นางสาวยามิละอามิง นางสาวนินาดานิเซง นางสาวนูริซัน มีซายะลง สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งทั้งสามนะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามนั่นเองค่ะ ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ เข้าร่วมโครงการ World Class สังเกตการสอนณต่างแดน ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ณ Sekolah Kebangsaan Raja Bahar สหพันธรัฐมาเลเซียค่ะ
อืม
ยังไงดีคะพี่มุดรอบนี้เราจะเล่นอะไรดีคะ
เราทักทายกันแบบปกติไหม
อ่ะได้
เออ Selamat datang makan nasi หรือย
เอ้ย โอ้ย Terima kasih ค่ะ
ังเออ เออ
เลิศเหมือนกันนะคะ เหมือนเราจะไม่มีมุกเล่นแล้วนะคะอ่ะ
อืม หมดหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคค่ะ
อ่ะต่อมานะคะขอแสดงความยินดีกับนางสาวอารินาเจกาสาขาวิชาภาษาไทยนางสาวคดียะบีดิงนางสาวนัสรินเบนหมันสาขาวิชาภาษาอังกฤษทั้งสามนะคะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองค่ะได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์เข้าร่วมโครงการ World Class สังเกตการสอนณต่างแดนระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะณ Sekolah Kebang Menengah Kebangsaan Sultan Yahya Putera Dua สหพันธรัฐมาเลเซียนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ ขอแสดงความยินดีกับนางสาวฮุสนาเหมนะ สาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่สอง นางสาวนุรซามิมิยูโซะ สาขาวิชาภาษาอังกฤษชั้นปีที่สอง นายอนุพงษ์มณีโชติ สาขาวิชาภาษาอังกฤษชั้นปีที่สาม ที่ได้รับคัดขออภัยค่ะ ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ เข้าร่วมโครงการ World Class สังเกตการสอนณต่างแดน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ณ Sekolah Menengah Sains Pasir Puteh สหพันธรัฐมาเลเซียค่ะ พี่ๆไปมาเลเซียกันเยอะมากๆเหมือนกันนะคะเนี่ยพี่มุด
จริงน่าจะสนุกน่าดู
ใช่แล้วล่ะค่ะ
พี่นุ้ยเคยไปหรือเปล่ามาเลเซีย
ก็ไม่อยากจะโม้นะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านพี่นุรินเองค่ะ
อ่าแล้วเขาทักทายกันยังไงมาเลเซียเนี่ย
อันนี้อ่ะพี่นุรินไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ
งั้นเราให้
ให้ คนดูคอมเมนต์มาเนาะใครที่รู้นะคะว่าเอ้ยมาเลเซียเขาแบบทักทายกันยังไงก็สามารถ
ใช่ ก็สามารถค่ะ
เออเมนมาได้เลยนะคะอ่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะขอแสดงความยินดีกับนางสาว
ค่ะ
มาริสรา ฮะมิงมะ สาขาวิชาชีววิทยาชั้นปีที่ สอง นางสาวมุมินะห์มะเซง สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปชั้นปีที่ สาม นายอินยัตโตะหวัง นายฟุรกรซอลิวงศกุล สาขาวิชาภาษาอังกฤษชั้นปีที่ สาม ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ เข้าร่วมโครงการ World Class สังเกตการสอนณต่างแดน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ณ Laboratory Senior High School of Universitas Pendidikan Indonesia สาธารณรัฐอินโดนีเซียนั่นเองค่ะ อืม
เอ๊ะพี่มุดพี่เนยน่ะสงสัย
ยังไง ว่า
ว่าประเทศมาเลกับประเทศอินโดเนี่ยเขาทักทายกันเหมือนกันไหมเวลาแบบเขาทักทายกันอะ
ไม่รู้เอ๊ะ
เอา
<laughs> เราไม่รู้เหมือนกัน แต่อาจจะมีผู้รู้ที่กำลังรับชมไลฟ์ของเราอยู่ไงพี่นุรินทร์
ใช่ไหม อ่าถ้างั้นช่วยพวกเราหน่อยนะคะ
เออ งั้นคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ เออ เมนต์กันมาเยอะๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเยี่ยมเลยค่ะต่อมานะคะขอแสดงความยินดีกับนางสาวซารีนาหมัดอาดัมสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยนางสาวฮัสวานีวามะสาขาวิชาภาษาอังกฤษซึ่งทั้งสองนะคะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองค่ะที่ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์เข้าร่วมโครงการ World Class สังเกตการสอนณต่างแดนระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะณ Sekolah Rendah Pengiran Kesuma Negara Kampung Bukit Beruang Negara Brunei Darussalam
อืม
อ่ะแล้วประเทศนี้เขาทักทายกันยังไงคะพี่มุด
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เขามีความคล้ายคลึงกันนะ
ใช่ไหมทั้งการแต่งตัวเอ่ยอะไรเอ่ยถูกไหม
เออ เออใช่ไหม
อ่างั้นเราเราไม่รู้เรา
คล้ายๆ เราไม่รู้ต้องให้ อ่ะ คอมเมนต์อีกแล้วอ่ะ
ใช
ผู้รู้ ผู้รู้คอมเมนต์อีกรอบหนึ่งนะคะ
่
ว่า เอ้ย เขาต่างกันยังไง สามประเทศนี้เออ
อ่าใช่ค่ะ
ประมาณนั้นเนาะ อ่ะ move ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับตัวแทนนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ในการประกวดความเป็นเลิศในการจัดการเรียนรู้ระดับอุดมศึกษาครั้งที่ สิบสี่ ภายใต้หัวข้อ อนุรักษ์หัตถกรรมจากสารไทยสู่ก้าวใหม่ เอ้ย สู่ก้าวใหม่อย่างยั่งยืนค่ะ สำหรับการสอนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ มหาวิทยาลัยสงขลา ขออภัยค่ะ ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ อืม
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับช่วงรางวัลคนเก่งคณะศึกษาศาสตร์ค่ะก็อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าทั้งคณาจารย์ทั้งนักศึกษาคือกวาดรางวัลกันแบบฉ่ำๆกันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ อืม
ก็ทาง EDU News Live ของเรานะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์นะคะที่ได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมประกวดอีกครั้งค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่แต่แต่ เออ อืม อย่าเพิ่งไป เพราะว่าไลฟ์ของเรายังไม่จบนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าช่วงถัดไปเนี่ยจะเป็นช่วงข่าวกิจกรรม โอ้โห
อ่า
พูดได้เลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็น
กันไปนะคะสำหรับรายการ EDU News Live Happy Summer นะคะโดยคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะเราก็ขอร่วมแสดงความยินดีนะคะกับความสำเร็จของทั้งคณาจารย์นะคะนักศึกษาและก็บุคลากรค่ะของคณะศึกษาศาสตร์ด้วยนะคะเอาละค่ะตอนนี้เราก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะแต่ยังคงไม่ส่งท้ายกันตรงนี้ค่ะยังมีข่าวสารที่น่าสนใจนะคะจากทางด้านของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะเรื่องของการจัดกิจกรรม Little Baker หนูน้อยนักอบอ่านะน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะสำหรับเนื้อหานะของกิจกรรมค่ะสาขาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะก็ขอเชิญน้องๆอายุ หกถึงสิบสอง ปีนะคะมาร่วมเปิดโลกแห่งความอร่อยกับคลาสอบรมเบเกอรี่มือทำขนมค่ะพร้อมทั้งเรียนรู้เทคนิคเบื้องต้นของการอบขนมอย่างง่ายค่ะสนุกแล้วก็ปลอดภัยกับกิจกรรม Little Baker หนูน้อยนักอบนะคะซึ่งจะจัดขึ้นนะคะในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะณสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะช่วยให้น้องๆค่ะได้ฝึกทักษะความคิดสร้างสรรค์เสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองค่ะเรียนรู้การทำงานเป็นทีมได้ขนมฝีมือตัวเองกลับไปบ้านด้วยค่ะนะมีเมนูสุดน่ารักที่เด็กๆทำได้แน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมปังหลากหน้าคัพเค้ก ดี ไอ วาย แต่งหน้าเองตามใจชอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆคนไหนฟังรายการอยู่แล้วก็สนใจนะสมัครกันได้ต้องบอกว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วจ้านะคะค่าสมัคร สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพราะฉะนั้นสนใจรีบสมัครด่วนวันนี้ยังทันอยู่นะคะเพราะว่าจะรับจำนวนจำกัดเลยทีเดียวนะคะสนใจนะคะสอบถามข้อมูลกันได้ค่ะนะฝากเบอร์โทรเอาไว้ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม หก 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 สอง หก ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม หก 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 สอง หก อ่าฝากน้องๆที่สนใจนะเรื่องของการทำขนมอบขนมเบเกอรี่ค่ะก็สามารถที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการได้ก็เป็นโครงการดีๆค่ะที่จะให้น้องๆหนูๆค่ะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในช่วงการปิดภาคเรียนค่ะแล้วก็วันนี้ข่าวสารครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับช่วงเวลาของรายการที่นี่มอค่ะแล้วก็เวลาของรายการหมดลงแล้วด้วยนะคะดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์ผู้ดำเนินรายการทีมงานและรายการที่นี่มอขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วก็รายการนี้จะกลับมาเจอทุกท่านใหม่นะคะในวันจันทร์ค่ะเวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันนี้โชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์